ยูจิเขากำลังเศร้านะครับผม คุณจะมาเปิดเพลง dance กันอย่างเงี้ยเนี่ยได้ยังไงนะครับ มันมันไม่ถูกต้องนะครับอืมคนกำลังจิตตกอะคุณ เขากำลังโทษตัวเองที่ก่อโศกนาฏกรรมบาปหนักมหันต์คุณคุณจะทับถมเขาได้ลงคอเหรอครับ ก็เป็นอะไรที่ถกเถียงกันอย่างหนักไม่แพ้ประเด็นเรื่องความความเผาความรีบของ jjk สอง ตอนที่ สิบเจ็ด เลยนะครับผม หลังจากที่เราได้เห็นโศกนาฏกรรมที่เหล่า animator ต้องแบกรับกันขนาดนั้นแล้วเนี่ย ผู้คนมากมายก็ยังตั้งอีกคำถามหนึ่งถึง MAPPA ว่า มึงจะใส่เพลงมาทำอะไร ใน moment ที่แย่ที่สุดที่จะใส่เพลงสักเพลงหนึ่ง ซึ่ง MAPPA ก็จะตอบผลว่า ก็เพราะมัน special ยังไงล่ะ การใส่เพลงเปิดตรงนี้เนี่ย แน่นอนครับมันขัด mood ขัดอารมณ์คุณใช่ไหมล่ะ เพราะแทนที่คุณจะรู้สึก feel sad feel จิตตกไปกับยูจิเนี่ย กลับกลายเป็นว่าคุณอยากที่จะลุกขึ้นมา แล้วก็แล้วก็อึบเออโยไป ไป คุณอยากที่จะลุกขึ้นเต้นตอนห้าทุ่มแทนซะอย่างนั้น แต่ในฐานะที่ผมดูเมะมาเยอะแล้วเนี่ย ผมเชื่อครับ ผมเชื่อว่า MAPPA เนี่ยไม่มีทางทำอะไรผิดพลาดซ้ำสองแน่ๆ ผมเชื่อครับ ผมเชื่อว่าทุกการกระทำของพวกเขาเนี่ยมีเหตุผล ผมอยากที่จะบอกเล่าถึงประสบการณ์การดูซีนนี้ของผม ให้ทุกคนได้รับฟังความเห็นใหม่ๆกันครับ หลังจากที่ผมปวดตากับแอคชั่นบ้าๆบอๆมาเป็น สิบ นาทีแล้วเนี่ย พอเพลง Special ขึ้นเนี่ย ผมกลับไม่รู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้น dance หรือว่าโยกเหมือนก่อนๆเลยว่ะ แต่ผมกลับคิดซะอีกว่า มันเจ๋งอะ เจ๋งอะที่พวกเขาเลือกใช้เพลงนี้ในจังหวะนี้ เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย ทุกครั้งที่ผมได้ยินเพลง Special เนี่ย ผมจะนึกถึง moment ของเด็ก สิบห้า คนหนึ่งที่จิตใจแตกสลายไปแล้วอะมันมันลบภาพเดิมๆนะครับ ที่เราจะเห็นเพลงนี้เป็นเพลงสนุกๆ กลับกลายเป็นว่าเพลงนี้เป็นเพลงพิเศษที่ได้ยินเมื่อไหร่ มันก็แอบจุกอกในใจอะถึงยูจิ ถึงอะไรๆที่ยูจิทำลงไป แม้จะเป็นเพราะสุคุนะก็เถอะ ทั้งที่ตัวเพลงเองก็บอกเล่าถึงว่าเขาเนี่ย เขาคือคนที่แสนวิเศษ เขาควรที่จะช่วยเหลือผู้คนน่ะ แต่แต่ดูสิ่งที่เขาทำลงไปสิครับ และนี่แหละครับ มันถึงได้ Special อีกทั้งถ้าหากคุณได้ทำความเข้าใจกับความหมายของเพลงเนี่ย จะเป็นการพูดถึงสรรเสริญ และยกย่องตัวตนที่แสนวิเศษนี้ ในที่นี้ก็หมายถึงยูจินะครับ ก็เหมือนกับใครสักคนกำลังเฝ้ามอง ดื่มด่ำและเพลิดเพลินไปกับความทรมานของยูจิเลยนะครับ นั่นอาจจะตีความได้ว่า ฉากนี้คือมุมมองของสึกุนะที่กำลังดื่มด่ำกับภาพตรงหน้าอยู่นั่นเอง จึงเป็นที่มาของการขึ้นเพลง Special ในฉากนี้นั่นเองครับ แล้วที่ผ่านมาที่พวกเราล้วนรู้สึกสนุกล้วนรู้สึกบันเทิงกันทุกครั้งเมื่อได้ยินเพลงนี้ทั้งที่มันเป็นเพลงที่แทนภาพโศกนาฏกรรมของยูจิอะพวกเรากลายเป็นตัวอะไรที่มีความสุขบนความทุกข์ของเด็กคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอครับ พวกเรากลายเป็นตัวอะไรไปครับและนี่แหละครับคือสิ่งที่ MAPPA ล้อเล่นกับความรู้สึกล้อเล่นกับคุณธรรมจริยธรรมความเป็นคนความเป็นปีศาจในตัวคุณ นอกจากนี้ครับระหว่างนั้นก็ได้มีการสรุปแผนกล้องให้เราได้เห็นถึงร่องรอยวีรกรรมโศกนาฏกรรมจากการต่อสู้ที่เกิดขึ้นชิบูย่าที่เคยสว่างไสวในเพลงเปิดกลายเป็นซากแห่งความว่างเปล่าไร้ชีวิตสีสันจากฝีมือของเด็กสิบห้าไร้เดียงสาไร้เดียงสาคนหนึ่งอ่ะมันช่างเป็นอะไรที่หนักหนาเกินกว่าจะแบกรับไหว แต่ถึงอย่างนั้นครับเขาก็เลือกที่จะลุกขึ้นและเดินหน้าต่อเพราะว่าเขามัน Special นั่นเอง Special พิเศษตรงไหนอ่ะจนถึงตอนนี้ผมยังเห็นยูจิเป็นตัวประกอบอยู่ดีอ่ะ